สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับ jojeabtravel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มาพักกันที่บ้านริมน้ำครัวแม่อุไรนะครับผมก็ ที่นี่ก็เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ แล้วก็ มี บ้านพักนะครับโซนที่เป็นบ้านพักอยู่ ถ้าเป็นร้านอาหารก็จะเป็นทางด้านนี้นะครับ เข้ามาจอดรถได้เลย แล้วก็จะมีโซนร้านอาหาร ทางด้านนี้เดินขึ้นไปจะเลี้ยวซ้าย ส่วนบ้านพักก็คือเดินเข้าไปก็เป็นเลี้ยวขวานะครับ ก็ ไปครับเดี๋ยวเราไป บ้านพักกันครับ ห้องพักที่นี่นะครับ ทางด้านที่เป็นโซนตรงนั้น ที่เราบอกไปก็คือจะมี เป็นสามห้องนะครับ เป็นบ้านริมน้ำหนึ่งบ้านริมน้ำสองแล้วก็บ้านริมน้ำสามนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นบ้านริมน้ำหนึ่ง ตรงกลางก็เป็นบ้านริมน้ำสองนะครับ แล้วก็ สุดนู้นก็เป็นบ้านริมน้ำสามวันนี้เราก็มากับน้าแดงนะครับ มากับ แล้วก็พัก บ้านริมน้ำสองกับบ้านริมน้ำสามครับ บ้านริมน้ำหนึ่งนั่นคือเรามากันวันเสาร์นะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อยบาท บ้านริมน้ำสอง ก็จะกว้างขึ้นมาหน่อยครับ เป็นห้องกว้างขึ้นมาตรงข้างหน้าครับ ก็พันสี่ร้อยบาท บ้านริมน้ำสามก็ พันสองร้อยบาทนะครับผม ก็ เดี๋ยวเราไปดู ที่บ้านริมน้ำสามกันครับ เปิดมาก็นี่เลยครับ ห้องของเรา บ้านริมน้ำสามนะครับนี่ ห้องก็ กว้างใช้ได้อยู่ครับผม อันนี้ก็เป็น เตียงนอน เตียงใหญ่นะครับ แล้วก็ โต๊ะ นั่งเล่นนะครับผม มี ตู้เย็นราวตากผ้านะครับ มี ทีวี เราไปดูด้านในห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็ กว้างขวางครับ สุขภัณฑ์ใหม่ครับ มี แยกส่วนนะครับนี่เป็นที่เป็นที่อาบน้ำครับ มี shower gel นะครับ แล้วก็มีแชมพูนะครับนี่ สำหรับอันนี้นะครับ ก็เป็นบ้านริมน้ำสองนะครับ มาดูด้านในครับ ก็คือก็จะกว้างครับ กว้างกว่าบ้านริมน้ำหนึ่งกับสามนะครับผมนี่ ส่วนด้านหน้าครับ ตรงเนี้ยจะเหมือนยื่นออกมากว้างกว่า นะครับผมก็ นอนได้ครับสามสี่คนก็นอนได้ครับ แต่ว่าก็ต้องเสียเป็นราคาเสริมเพิ่มเติมไปนะครับผมสำหรับราคาเสริมเพิ่มเติมยังไงก็ ลองสอบถามทาง ทางเพจ บ้านริมน้ำครัวแม่อุไรดูอีกทีแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ บ้าน ริมน้ำครัวแม่อุไรนะครับบ้านริมน้ำสองกับบ้าน ริมน้ำสามนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหาร ครัวแม่อุไรนะครับก็ ติดริมน้ำนี่เลยครับ ริมแม่น้ำแม่กลอง แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมกันแล้วครับ ตกปลาตกกุ้งกัน แต่ช่วงนี้น้ำขึ้นน้ำแรงด้วยครับ ก็ต้องเสี่ยงติดกันหน่อย ตอนนี้นะครับก็ ลง คันกุ้งไปสองคันนะครับเมื่อกี้ลงไว้ปุ๊บมี ตอดนิดหน่อยครับ แล้วก็ตีคันปลาทิ้งไว้ อีกหนึ่งคันนะครับ ตีลูกกุ้งทิ้งไว้ อีกหนึ่งคันซึ่งเป็นไว้ตกปลาครับ แล้วก็ทาง อาแดนก็ กำลังเปลี่ยนไล่เปลี่ยนเหยื่อครับ ก็มีต่ออยู่นะครับแต่ยังยกไม่ติดครับสำหรับกุ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าจะมีผลงานกันไหม
อ๋อ ไม่ไป
เล็กใหญ่นับหมด ไซส์จิ๋ว มาแล้วครับ เล็กใหญ่นับหมด ไซส์ไล่กันไปเรื่อยๆ จากเล็กจิ๋ว ขึ้นมาสองนิ้วแล้วก็ลงไปเหลือนิ้วเดียวอีกแล้ว โอเคครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกทุกท่านนะครับก็ ตื่นมาด้วยความสดใสนะครับ อากาศกำลังดี ก็จะเย็นๆนิดๆครับวันนี้ ก็ เมื่อคืนก็ถือว่าได้ผลงานก็พอได้ครับตอนที่ตกเราตกกุ้งกันก็ มาช่วงมากินตั้งแต่บ่ายที่ลงเบ็ดไปก็ ไม่กินเลยครับมา กินช่วง เย็นๆค่ำๆมาเมื่อคืนก็สู้กับ น้าแดนถึง เที่ยงคืนกว่าครับก็ก็พอได้มาครับแต่ว่าไซส์ไม่ใหญ่เป็น กุ้งไซส์ขนาดนิ้วก้อยมั่งแล้วก็สองนิ้ว แบบไม่ได้เป็นก้ามกรามไม่ได้ใหญ่อะก็ สู้จนเหยื่อหมดเพราะเราก็ใช้เหยื่อเพียงทรายนะครับเหยื่อหมด ก็ ตอนนี้นะครับก็ อาหารเช้าก็เดี๋ยวจะ มาเสิร์ฟนะครับก็เป็น ข้าวต้มนะครับตอนนี้ก็มีผลไม้แล้วก็ ขนมปัง กรอบ น้ำส้มนะครับแล้วก็ มีกาแฟเตรียมไว้ให้ครับ ข้าวต้มร้อนๆมาแล้วครับ น่าทานมาก
กุ้งชุดเดียวนะ
นี่ก็เป็นอาหารเช้านะครับ นี่นะครับเป็นผลงานนะครับ กุ้งแม่น้ำของแท้ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ผสมกันไปครับ ถือว่าโอเคนะครับได้มัน ช่วงน้ำเช้านี่น้ำกลางวันนี่ไม่แตะเลยครับ เช้ามานี่ก็ไม่กินเลย ได้กลางคืนล้วนๆครับ ถึงเวลานะครับก็ต้องเดินทางกลับแล้วครับก็เตรียมเช็คเอาท์ ออกจาก ที่พักที่นี่นะครับ บ้านริมน้ำครัวแม่อุไรนะครับผมก็ สำหรับผลงานการตกกุ้งตกปลานะครับก็ เท่าที่เห็นนะครับกุ้งก็ประมาณสิบตัวแต่ว่าไซส์เล็กครับผมแล้วก็ได้ปลาน่าจะเป็นเรียกเขาน่าจะเรียกปลาตะกับนะครับ ก็ อีกตัวหนึ่ง ก็ ถือว่าโอเคจ้ะครับก็ รอดแห้วครับมีผลงานกลับบ้านกันก็ ลองดูนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายกิจกรรมตกปลาตกกุ้งนะครับ ลองหาที่พักก็ลองดูนะครับที่ บ้านริมน้ำครัวแม่อุไรนะครับสบายนะครับเพียบพร้อมมีทั้งบ้านพักแล้วก็มีร้านอาหารด้วยครับผมก็สบาย มาแต่ตัวกับเตรียมอุปกรณ์มาตกปลาตกกุ้งกันได้ครับผม ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับที่ jojeabtravel นะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ